คือเราได้รู้แบบแผนวิธีการในการดำเนินการปฏิบัติตัว เพื่อที่จะให้จิตใจนั้นมีการพัฒนาขึ้น ยิ่งเราได้รู้หลักการปฏิบัติ โดยมีท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อของเราเป็นครูบาอาจารย์ ท่านได้ อบรมฝึกฝนตัวเอง ก่อนที่จะได้นำมาเขียนหลักสูตรครูสมาธิ เพื่อที่จะสอนให้แก่คณะศรัทธาญาติโยม ท่านไม่ได้สอนเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่ท่านสอนไปถึงทั่วโลก ใครก็ตามที่เกิดมาเป็นมนุษย์มีจิตใจที่ฝักใฝ่ในความดี ต้องการพัฒนาทางด้านจิตใจ พระอาจารย์หลวงพ่อท่านสอนหมด ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยและต่างชาติ อย่างที่เราเห็นกันอยู่ เพราะฉะนั้นเรามีครูบาอาจารย์ดี เราในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ เราก็น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติตาม อาจจะไม่ได้ปฏิบัติตามอย่างเต็มร้อย อย่างน้อยเราก็น้อมนำมาปฏิบัติ 30 นาที 15 นาที 10 นาที แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละบุคคล บางคนเป็นวัยทำงานก็ มีเวลาในการปฏิบัติน้อย มีเวลาในการมาฟังเทศน์มาทำบุญน้อย แต่ว่าเราได้รู้หลักการไปแล้ว เราก็ปฏิบัติเอง ทำเอง การสถานที่อันเหมาะสมอันควรเราก็รู้กันพอสมควรว่าที่ไหนควรปฏิบัติที่ไหนควรทำอะไร เมื่อเรารู้อย่างนี้ เราก็ต้องดำเนินการตามรอยทางของพระอาจารย์หลวงพ่อ ท่านสอนยังไงเราก็ปฏิบัติอย่างนั้น ผลของมันมันก็จะเกิดขึ้นกับปัจเจกบุคคล ก็คือรู้ได้ด้วยตัวเอง จะแนะนำคนอื่นว่าโอ้ยฉันนั่งสมาธิแล้วมีความสงบสุขอย่างนั้นอย่างนี้พูดให้ใครฟัง เขาก็ไม่เข้าใจ เพราะอะไร เพราะว่าผลมันไม่ได้เกิดกับตัวเขาเอง ต่อให้เราจะอธิบายเขียนเป็นหนังสือยังไงก็ตามไม่เข้าใจ เพราะว่าความสงบมันเทียบกันไม่ได้ ความสงบเกิดจากการทำสมาธิเป็นยังไง พูดอธิบายยังไงก็ไม่มีใครเข้าใจ มันต้องเกิดกับตัวเอง ผลของมันถึงจะ แสดงผลออกมา แล้วเราก็จะสามารถอธิบายได้อย่างชัดเจน เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว สิ่งเดียวสิ่งแรกที่เราควรที่จะคำนึงถึงก็คือ การปฏิบัติ เมื่อเรารู้หลักการปฏิบัติ เราก็ต้องขยัน หมั่นเพียรในการปฏิบัติธรรม วันนี้ฉันทำงานเหนื่อย วันนี้ทำงานมาเหนื่อยมาก อยากจะพักผ่อน อย่างน้อยเราก็ทำให้มันมีเชื้อสมาธิอยู่บ้าง ก็คือ 5 นาที วิทิสาสมาธิ ถ้าทำ 30 ไม่ได้ก็ทำ 5 นาที ยังดีกว่าไม่ทำในแต่ละวัน หรือถ้าไม่มีเวลาจริงๆ อย่างน้อยก่อนนอน ก่อนหลับ เราก็นอนไป นั่งภาวนาพุทโธไป ก่อนที่จะหลับ หัวถึงหมอนแล้วก็พุทโธ พุทโธ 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 หลับไปเลย หลับสบายคลายกังวล ประโยชน์ของสมาธิอย่างน้อยเราก็เกิดขึ้น ไม่ข้อใดก็ข้อหนึ่ง แม้มันจะไม่ได้เกิดทั้ง 12 ข้อ มันก็ยังเกิดข้อใดข้อหนึ่งกับเรา ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ อย่างน้อยใน 1 วันเราก็ไม่เสียเวลาเปล่า เราทุ่มเทแรงกายแรงใจในการปฏิบัติงาน ขยันภาคเพียรในการทำงาน อุทิศชีวิตให้แก่งาน เพื่อที่จะได้มาซึ่งเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ ซึ่งแต่ละบุคคลก็มีเป้าหมายที่ไม่เหมือนกัน บางคนขยันทำงานเพื่อที่จะได้นำเงินนั้นมาเลี้ยงลูกหลาน บางคนเพื่อที่จะได้มาพัฒนาฐานะตัวเอง บางคนก็เพื่อที่จะได้มาช่วยครูบาอาจารย์ในการสืบทอดพระพุทธศาสนา ก็คือทำงานหาเงินต่างๆ เพื่อที่จะมาทำบุญ แล้วแต่เป้าหมายของแต่ละบุคคล สิ่งเหล่านั้นมันอยู่ที่ความพยายามของเรา ตั้งใจเอา ตั้งใจแล้วพยายามแล้วอย่างนี้เป็นต้น เมื่อได้สิ่งเหล่านั้นมาเราก็บรรลุเป้าหมาย เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติ คนเราจะล่วงทุกข์ได้ก็ด้วยความเพียร เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่จะถึงจุดมุ่งหมายที่เราตั้งใจไว้เนี่ย อุปสรรคมากมายมันจะเข้ามาขัดขวาง อุปสรรคในรูปแบบของเพื่อนร่วมงาน อุปสรรคในรูปแบบของลูกหลาน อุปสรรคในรูปแบบของสิ่งต่างๆ ปัจจัยต่างๆ สังคมโดยรอบ เราอยากจะทำสมาธิในที่ทำงาน อยากจะนั่งเงียบๆ พอนั่งไปสักนาที 2 นาทีเพื่อนก็มาสะกิดแล้ว มันก็ไม่ได้เต็มเปี่ยม อยากจะทำสมาธิให้สงบ พอนั่งไปสักพักหนึ่งมันรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมมันคันจังเลย มันคัน มันเจ็บ มันปวด เราก็ออกจากสมาธิมาดูซิว่ามันคัน มันเกา มาเกาให้มันหายคัน แต่พอลืมตาออกมาแล้วเนี่ย ไม่รู้สึกอะไรเลย เราก็ต้องกลับมานึกพุทโธใหม่เพื่อที่จะให้มันสงบอีกรอบ อุปสรรคมันคอยที่จะขัดขวาง ในหลักการทำสมาธิเรานั่งสมาธิไปเนี่ยพุทโธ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 อุปสรรคตัวแรกก็คือเรื่องราวต่างๆที่เราได้ประสบพบเจอมาไม่ว่าจะเป็น เรื่องเมื่อวานนี้เรื่องเมื่อ10 วันที่แล้ว เรื่องในอดีตกาลเรื่องในอนาคต เรื่องที่เรายังไม่รู้เราก็นึกไปก่อน เราหลับตาไปเนี่ยพุทโธพุทโธพุทโธไอ้เรื่องราวเหล่านี้มันจะมาแข่ง กับพุทโธ ยิ่งคนทำใหม่ๆคำบริกรรมมันยังไม่ต่อเนื่องมันยังไม่ถี่ พุทโธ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 เรื่องอื่นมันก็พยายามเข้ามาแทรก ถ้าใคร ภาวนาพุทโธไม่มากก็สู้ไม่ได้ พอสู้ไม่ได้ก็คิดไปตามเรื่องอื่น พอคิดไปตามเรื่องอื่นก็จินตนาการเสริมเติมแต่งเข้าไปอีก นั่งสมาธิไปแล้วรู้สึกว่าสงบได้ยินเสียงน้ำตกอุ้ย อยู่ในสวรรค์ว่างั้น แต่พอนึกได้อีกทีเอ้าลืมพุทโธ กลับมานั่งนึกพุทโธใหม่ก็ต้องเริ่มใหม่อีก บางคน5 นาทีพุทโธได้ไม่ถึงนาทีหนึ่ง ได้ไม่ถึง2 นาที3 นาทีแต่บางคนเก่งหน่อยก็ได้ถึง5 นาที ภาวนาพุทโธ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 นี่คืออุปสรรค อุปสรรคมันจะมาขวางกัน พอมีเรื่องราวต่างๆแล้วเนี่ยวิธีแก้ก็คือเราก็ต้องนึกพุทโธ ให้มันมาแน่นในฐานจิตของเราเมื่อนั่งสมาธิไปแล้วก็กำหนดฐานจิต ว่าจะเป็นหน้าผากหัวใจสะดือ กำหนดฐานจิตไว้แล้วก็พุทโธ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  เมื่อพุทโธ เริ่มแน่นแล้วเริ่มมีพลังแล้วเนี่ยเรื่องราวต่างๆที่เราคิดในช่วงแรกมันก็จะค่อยๆน้อยลงน้อยลงน้อยลง เหลืออยู่เรื่องเดียว ก็คือเรื่องที่เราคิดไม่ตก จะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่บุคคลแล้วกัน เรื่องนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสมันก็เลยออกไปช้านิดหน่อย แต่อย่างน้อยแล้วก็คือพุทโธต้องสู้ละพุทโธไปก่อน จะเรื่องอะไรก็แล้วแต่พุทโธพุทโธพุทโธเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะสงบ พอสงบไปสักพักหนึ่งจากที่เป็นเรื่องความคิดก็จะกลายเป็นเวทนาแล้วเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็คือความเจ็บปวด ตะคริวกินบ้างคันบ้างไม่รู้แมลงอะไรมาไต่หน้าไม่รู้อะไรมา คานเข้าไปในหู พอเราออกจากสมาธิมาดูซิว่ามันคือตัวอะไรปรากฏว่าไม่มีอะไรเลย เสียเวลากลับมานึกพุทโธใหม่อีก นะจากจะสงบแล้วนะจริงๆมันจะผ่านตรงนั้นแล้วก็จะสงบแล้วก็ต้องกลับมานึกพุทโธใหม่ก็ตั้งต้นใหม่ พอทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่ามันจะเสียนะมันไม่เสีย แต่มันจะเพิ่มความชำนาญ เพิ่มความชำนาญให้กับตัวเรา พอมีเรื่องราวต่างๆมาทำให้มันออกจากสมาธิหรือมาขัดขวางการทำสมาธิเนี่ย พอครั้งต่อไปเราก็รู้แล้วว่าโอ้เมื่อผ่านจุดนี้ไปแล้วผ่านเรื่องราวไปแล้วเวทนาเกิดแล้ว พอนั่งไปสักพักหนึ่งอดทนเอาหน่อย ใช้ความเพียรสู้กับมันหน่อยพอสู้ไปแล้วเนี่ยมันก็ผ่านไปได้ พอผ่านไปได้ใจมันก็จะบรรเทาลงจากที่มัน สูบฉีด มันก็จะค่อยๆเบาบางลงผ่อนคลายลง พอผ่อนคลายลงปุ๊บมันก็จะเริ่มนิ่งตัว เบา พอเบาแล้วมันก็จะอยู่กับตัวเองมากขึ้น พุทโธก็จะละเอียดละเอียดละเอียดพอละเอียดไปมันก็กลายเป็นว่า รู้สึกว่ามันหาย แต่จริงๆก็ไม่ได้หายมันแค่ละเอียด เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำสมาธิหรือทำอะไรก็แล้วแต่ เราก็ต้องอาศัยความเพียรในการผ่านอุปสรรคต่างๆปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าการในการใช้ชีวิตประจำวันหรือการปฏิบัติของเราต่างๆเราก็